น้าดมยิงปลาค้าวไม่โดนนะครับ ไซส์ประมาณสิบโล <laughs> บ่นบ่นอุบเลย
เซ็ง
เดี๋ยวตาเรา ผมกำลังขึ้นปืนอยู่ ใหญ่ใช่ไหม ประมาณกิโลวะ
มันลอยอยู่
อ่ะโทรศัพท์ดังแล้วทีนี้แล้วก็ เอามา เดี๋ยวมันมันหันหัวทางไหนดม
ฮัลโหล
เออบอกเลย
ฮัลโหลครับผมน้าหลอง
โดน โดนนะครับ ไอ้ขาวไอ้ขาว ไม่เสียแรงที่วิ่งมา โอ้ย โอ้ยเข้าหัว อึ๊บ มาแล้วครับอีกตัวครับปลาขาว ไซส์สามบวก เก็บก่อนนะหนึ่งแต้มนะฮะ <laughs> มาแล้ววันนี้ ลอยใกล้ตีนนะต้องเอาซะหน่อยนะครับ อืมตะเพียน ไซส์สวยเหมือนกันนะ นี่ เก็บก่อนอีกหนึ่ง ปลานั่น โดนเหรอ โดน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 ครับ ไม่รู้ปลาอะไรวับวับวับอยู่ โอ้แต่เพียน เพียนตัวสวยเหมือนกัน อืม ไอ้ขาวไม่ค่อยขึ้นเลยครับเก็บแต่เพียนก็ได้เนาะ อืมใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> สองตัวก็พอต้มเค็มแล้วครับเนี่ย อ้าวครับลุยต่อเนาะเดี๋ยวสิบโลก็เข้ามาเองนะฮะ อืม ไม่ ไม่กดเลยนะ กดไม่ได้แล้วยังไง อีแน่มึงม้วนเลยมึง โดนแล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่สิบโล มาถึงแล้ว แม่เว้ยโด โดป๊อก อึ๊บ อืม มาดูกันนี่นะครับชะโดช่องแคบ ปัดกลางตัวพอดีเลย ใส่ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ หมายช่องแคบนะวันนี้ ใครอยู่ข้างล่างไม่มีใช่ไหมเราต้องลงห้างใช่ไหมเนี่ย มีปะ แปรรูปมาเรียบร้อยนะครับ แกงปลาค้าวกะทิสายบัวเนาะ แซ่บ กินข้าวกันครับผมมา ไวมันโกหกเลยนะ <laughs> ว่าไงชาแนล อันนี้สายบัว อือหือ ชิ้นใหญ่ๆครับปลาค้าว เหมาะขนาดเนอะ ลองทำกันดูเนาะถ้าได้ปลาค้าวนะแต่อร่อยมากเลย เบรกไม่อยู่ แซ่บจัด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แว่นพรานเอกฮะใช้ดีแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อ ขอบคุณมากนะครับ เงาะขนาดครับ <laughs> มีผู้ลำวงมาอีกคนหนึ่ง ทีเดียว หมดจานเลย <laughs> ของอร่อยนะครับ ถ้าได้โอกาสตักก็ต้องตักให้เยอะแบบนี้ <laughs>